สวัสดีกันทุกๆคนครับผมวันนี้พาทุกคนได้มาอัปเดต บ้านโมเดิร์นนะครับที่อยู่บริเวณหน้าบ้านผมนะครับ เกือบจะเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณเหลือนิดหน่อยเท่านั้นครับบ้านหลังนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ตารางเมตรประมาณนั้นนะครับบริเวณด้านหน้าจะมีสองล็อกครับล็อกซ้ายล็อกขวาตรงนี้จะเป็นล็อกละสี่เมตรนะครับสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวนะครับรูปแบบเดิมของบ้านหลังนี้คือสองห้องน้ำครับแต่ว่าเจ้าของบ้านท่านก็ ตัดห้องน้ำนะครับรวมเป็นหนึ่งห้องนะครับจริงๆมันจะมีห้องน้ำที่เรียกว่ามันเป็นห้องน้ำในตัวของห้องนอนนะครับแต่ท่านก็ ตัดออกนะครับ ก็เลยเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่นะครับเอาทีนี้เรามาดูบริเวณด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ครับ สีเทาสีเทาครับตัดกับสีขาวขอบบัวนี่จะเป็นสีขาวแล้วก็ มีเหล็กเล่นลงมาเป็นเล่นสีนะครับก็จะเป็นสีแสดหรือว่าสีส้มนะครับ สีเทาเข้มตัดกับสีขาวเดี๋ยวเราจะไปดูบริเวณด้านข้างกันนิดหน่อยนะครับตรงนี้ก็จะเหลือเพียงแค่กระจกครับที่จะติดก็แล้วก็จะมีสุขภัณฑ์ในห้องน้ำที่จะติดตั้งเหลือนิดหน่อย บริเวณด้านข้างครับ เป็นแบบนี้ครับ เล่นสีสลับกันนะครับตรงนี้ สีเทาครับและตรงนั้นก็จะเป็นสีเทาฟ้าประมาณนั้นครับแล้วก็ขอบบัวจะเป็นสีขาวไล่ลงไปครับ ข้างบนครับเชิงชายจะเป็นสีเม็ดมะขาม แล้วก็ ฝ้าฝ้าที่มันเป็นแบบ ร่องกันความร้อนนะครับก็จะเป็นรูทั้งหมดครับเป็นสีขาวก็แล้วแต่เจ้าของบ้านจะชอบนะครับเจ้าของบ้านท่านชอบสีนี้นะครับ จะมีการเทพื้นออกมาครับจากตัวบ้านอยู่ที่ประมาณถ้าเกิดว่าหนาตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณสองเมตรกว่าแล้วก็ชิดตรงนั้นจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะครับ เป็นแบบนี้ พาทุกคนได้มาดูรอบๆบ้านก่อนนะครับตรงนี้จะเป็นยื่นออกมานี่จะเป็นห้องนอนนะครับ ยื่นออกมาจากตัวบ้านประมาณเมตรยี่สิบเซน การทาสีนี่จะเป็นการทาสลับนะครับสีเทาตัดกับสีเทาฟ้าเห็นไหมครับหน้าต่างก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีมุมมี โค้งเว้าต่างๆนะครับที่มันเป็นสไตล์โมเดิร์นประมาณนั้นนะครับ ประมาณนี้ ก็ดูเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการที่เราจะนำไปสร้างบ้านต่อไปครับบ้านทุกหลังนะครับก็สวยหมดเลยครับขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านพอใจในรูปแบบไหนบ้านหลังนี้ก็ เจ้าของบ้านก็สวยในรูปแบบนี้ครับถ้าเกิดว่าเราไม่พอใจหรือเราไม่ชอบก็ค่อยไป ดูแล้วก็เป็นแบบในการที่จะเอาไปปรับประยุกต์ต่อไปแล้วกันนะครับ ด้านหน้าก็จะมีการเล่นครับเป็น หินทรายนะครับหินทรายแล้วก็ทาแลกลงไปก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จริงๆบ้านหลังนี้ถ้าถ้าเรา ไม่ได้ทำเหล็กกั้นนะครับตรงนี้ก็จะทำเป็นที่จอดรถก็ได้นะครับแต่ว่าเจ้าของบ้านท่านก็จะทำเป็นที่นั่งเล่นนะครับประมาณนั้น บริเวณด้านข้างฝั่งด้านนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อืม ก็จะเป็นสีเทาฟ้าครับตัดกับเทาเข้มด้านล่างขอบบัวก็จะเป็นสีขาวก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะเหลือในเรื่องของการเก็บรายละเอียดสีครับสีของฝ้าแล้วก็ สีของฝ้าที่ที่เป็นที่ระบายความร้อนนะครับประมาณนั้นแล้วก็จะมีสีของเสาที่ต้องมีการมาทาแล้วเก็บรายละเอียดต่อไปครับเหลือนิดๆหน่อยๆครับเรามาดูก่อนที่จะเสร็จสิ้นงาน บ้านหลังนี้จะอยู่ที่ เจ็ดแสน สองหมื่น บาทนะครับแต่ว่าก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก แปดแสน ประมาณนั้นแหละนะครับเบ็ดเสร็จเลยนะครับพร้อมเข้าอยู่เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับตรงนี้ครับตรงนี้ก็จะมีการนี่ครับ เป็นหินทรายนะครับแล้วก็ลงแลก นะครับขอบบัวสีขาวก็เป็นแบบนี้เลยครับ ประตูด้านหน้าก็จะเป็นบานสไลด์ครับเป็นกระจก เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน กระเบื้องครับลายด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เจ้าของท่านชอบแบบนี้นะครับ แล้วก็บริเวณผนังครับ ก็จะเป็นลาย เป็นหินทรายครับลงแลก หินทรายก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วแต่เจ้าของบ้านจะชอบว่ายังไงนะครับแต่เจ้าของบ้านท่านก็ชอบแบบนี้ เปิดเข้าไปดูข้างในกันครับว่าเป็นยังไง อย่างที่บอกเขาว่ายังไม่เสร็จครับแต่ว่าเราก็จะมาดูเพื่อที่จะเป็นแนวทางก่อนนะครับกระเบื้องภายในห้องนะครับก็จะเป็นลายแบบนี้ ขนาดหกสิบคูณหกสิบครับของแกรนเนตโตนะครับ เป็นแบบนี้เลย ห้องตรงนี้จะเป็นห้องโล่งครับฝ้านี่จะเป็น ฝ้าสองชั้นแล้วก็จะมี ชั้นตรงกลางเป็นหลุมตรงกลางแล้วก็จะมีโผล่ออกมานะครับเป็นแบบนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของบ้านจะชอบแบบไหนครับทีมงานเขาสามารถที่จะจัดให้ได้นะครับ หน้าต่างก็จะเป็นบานลายกระทุ้งครับเป็นบานยาวเปิด เปิดในแนวนี้ครับ หน้าต่างบานกระทุ้งส่วนใหญ่ก็จะเปิดจากด้านล่างขึ้นข้างบนครับแต่ว่าตอนนี้เปิดด้านข้าง เปิดแบบนี้ครับ แล้วแต่ว่าเราอยากจะเปิดซ้ายเปิดขวาครับก็สามารถที่จะสั่งทีมงานได้ นะครับสีข้างในจะเป็นสีครีมครับ สีครีมออกคล้ายๆกับสีขาวครับส่วนข้างบนฝ้าก็จะเป็นสีขาว ห้องนี้อย่างที่อธิบายไปนะครับจะอยู่ที่สี่คูณเจ็ดเมตรนะครับ แล้วจะมีสามห้องนอนเรามาดูด้านซ้ายมือครับด้านซ้ายห้องนอนจะอยู่ทางเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ตรงกลางนี่คือหนึ่งห้องครับ ฝั่งด้านขวาตรงนั้นจะเป็นหนึ่งห้อง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งห้องขนาดเท่ากันทั้งหมดเลยนะครับก็คือสี่คูณสามจุดห้าเมตรนะครับ บริเวณบริเวณ ที่จะขึ้นไปห้องนอนครับก็สูงจากพื้นอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบห้าเซนนะครับเกือบจะหนึ่งฟุตนะครับนี่ครับตรงนี้จะยกเป็นขอบสูงขึ้นมานะครับประมาณหนึ่งคืบประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับทีนี้เราจะไปดูห้องนอนห้องแรกกันนะครับ ประตูก็จะเป็น เป็นไม้ครับเป็นประตูไม้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของบ้านอยากจะได้แบบไหนนะครับอันนี้เป็นหนึ่งห้องนอนครับต้องการเจ้าของนี้ต้องการอยากจะเปิดมาแล้วเห็นบรรยากาศภายนอกเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับหน้าต่างมองไปก็จะเห็น ทิวทัศน์ธรรมชาติที่มันเป็นแบบสีเขียวๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างแล้วก็จะเป็นผ้าม่านนะครับรอดูนะครับว่าเมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ ด้านนี้ครับหน้าต่างบานกระทุ้งครับสามบาน นะครับ หลอดไฟเป็นดาวไลท์แล้วก็จะมีหลอดตรงกลางอันนี้เจ้าของซื้อเพิ่มมานะครับให้เจ้าให้ทีมช่างได้ติดตั้งให้ส่วนสายตรงนั้นครับก็จะเป็นสายเพื่อที่จะรองรับในเรื่องของการติดแอร์ต่อไปนะครับปลั๊กไฟนะครับ ก็ตามที่เห็นครับขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของบ้านอยากจะได้มุมไหนตรงนั้นเจ้าของบ้านบอกว่าอยากจะให้ ติดพัดลมก็จะมีการเพิ่มให้ประมาณนี้ครับ กระเบื้องภายในและภายนอกก็จะเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับเป็นลายแบบนี้ ขาวๆแล้วก็จะมีแบบสีเทาจางนะครับเป็นลายนะครับตามที่เห็นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของบ้านอยากจะได้แบบไหนนะครับ เป็นแบบนี้ครับมองไปด้านนอก ด้านนอกก็จะมีระเบียงครับระเบียง โผล่ยื่นออกไปประมาณเมตรยี่สิบครับ ถ้าเราเปิดหน้าต่างถ้าเราจะออกมานั่งเล่นข้างนอกก็ได้เป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ ปูนกั้นต่อออกมาในกรณีที่ฝนจะสาดอะไรประมาณนั้นแหละนะครับ โอเคเลยนะครับ ห้องนอนใหญ่นะครับ สี่คูณ สี่คูณ สามจุดห้า เมตรแต่ว่าห้องห้องนี้จะเป็นสี่คูณสี่นะครับ ห้องนี้เป็นห้องใหญ่สุดสี่คูณสี่เมตรและตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ ราวเหล็กครับเป็นสีแสดก็จะเป็นการเล่นสีแล้วก็ เล่นแบบนะครับก็จะโอเคเลย เราจะไปดูห้องนอนครับห้องที่สองนะครับ เดินทะลุมาด้านนี้ครับ เราไปดูห้องที่สองครับตรงนี้ครับ ห้องนี้จะอยู่ที่ สี่คูณ สามจุดห้า เมตรนะครับ เป็นแบบนี้ครับ ดูเรียบสบายตาเลยนะครับ ตอนนี้ไฟยังใช้ไม่ได้ครับยังไม่ได้มีการเชื่อมต่อไฟจากหม้อแปลงเข้าเข้ามาที่ตัวบ้านนะครับ หน้าต่างบานกระทุ้งครับแล้วก็ตามที่เห็นครับรูปแบบนี้เลยละเอียดเรียบร้อยดีครับแต่ก็ยังเหลือในเรื่องของการเก็บงานนิดหน่อยครับเห็นไหมครับสีที่มันยังหลงเหลืออยู่นะครับก็จะรอในเรื่องของการที่จะเคลียร์ต่อไปนะครับแต่ว่าเราก็มาดูเนื้องานประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นไปอย่างที่เห็น โอเคครับ ไปดูห้องนอน ห้องที่สามกันครับ ก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ เปิดเข้าไปนี่ครับรูปแบบก็เหมือนกันเลย นะครับแต่ว่าหน้าต่างตัวนี้จะเป็นไม่ใช่หน้าต่างบานกระทุ้งนะครับหน้าต่างเป็นบานใหญ่เป็นแบบนั้น นะครับแบบนี้โอเคครับ ก็จะเป็น อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ของประตูที่เราเห็นเมื่อกี้ที่ยังไม่ได้ใส่นะครับ ช่างก็จะมีหลายทีมงานนะครับช่างฝ้าช่างกระเบื้องช่างไฟนะครับ ช่างสุขภัณฑ์ประมาณนั้นแหละนะครับ เดี๋ยวจะเดินทะลุไปดูบริเวณห้องครัวครับฝั่งด้านนี้จะเป็นห้องครัว เดินทะลุไปดูกัน อ่าทะลุมาห้องครัวนี้จะอยู่ที่ สี่คูณเจ็ดเมตรนะครับ ก็ถือว่าใหญ่นะครับ ข้างบนหลอดไฟตรงนี้เจ้าของบ้านท่านซื้อมาเพิ่มเล่นลวดลายนิดหนึ่งครับเป็นไปแบบตามยุคตามสมัยครับนี่ครับ เป็นประมาณนี้ ห้องครัวฝั่งด้านนู้นจะเป็นห้องน้ำครับอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้ว่าห้องน้ำในแบบเดิมจะมีสองห้องนะครับห้องน้ำในตัวแล้วก็ห้องน้ำรวมแต่ว่าตรงนี้ท่านก็จัดเป็นห้องน้ำรวมทั้งหมดเลยเพราะว่าท่านจะมีห้องน้ำที่อยู่ข้างนอกอยู่แล้วหนึ่งห้องนะครับก็เลยไม่จำเป็นจะต้องสร้างเป็นห้องน้ำเยอะ นะครับบริเวณซิงค์ครับเนี่ยเป็นแบบนี้ครับ อาจจะมีเตากงเตาแก๊สวางอยู่ตรงนี้นะครับตรงนั้นก็จะเป็นซิงค์ล้างจาน นะครับเป็นแบบนี้ กระเบื้องแล้วแต่ว่าเจ้าของบ้านอยากจะได้แบบไหนนะครับตอนนี้ก็ ยังเหลือรายละเอียดนิดๆหน่อยๆในการที่ช่างจะมา เก็บรายละเอียดต่อไปนะครับเป็นแบบนี้ครับ มองย้อนกลับไปครับบริเวณห้องครัว กว้างเลยนะครับสี่คูณเจ็ดเมตรครับถัดจากนั้นเราก็จะมาดู บริเวณห้องน้ำครับห้องน้ำก็จะเหลือในเรื่องของสุขภัณฑ์ครับที่ยังไม่ได้เสร็จสิ้น อันนี้เป็น ประตูของห้องน้ำครับลายห้องน้ำจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ ก็แล้วแต่ว่าเจ้าของบ้านอยากจะได้แบบไหนครับปูกระเบื้องเสร็จแล้วครับก็จะเหลือเพียงแค่ในเรื่องของสุขภัณฑ์แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่น ประมาณนั้นแหละครับก็จะเหลือนิดๆหน่อยๆครับ ก็รอดูนะครับว่าเมื่อเสร็จสิ้นแล้วมันจะออกมางดงามแค่ไหนนะครับก็จะแบ่งเป็น ที่เปียกกับที่แห้งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชักโครกส่วนตรงนั้นก็จะเป็นที่อาบน้ำนะครับก็รอดูต่อไป ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะเดินทะลุออกไป บริเวณ ข้างหลังนะครับของห้องครัวนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะ ทะลุออกไปด้านหลังของตัวบ้านได้ ทะลุมานะครับถ้าในกรณีที่ จะมีการต่อเติมนะครับก็สามารถที่จะ ต่อเติมเพิ่มเข้ามาได้ อย่างเช่นจะต่อเติมเป็นห้อง ซักรีดอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ เป็นแบบนี้ครับ ด้านหลังนี่จะมีห้องน้ำโผล่ยื่นออกไปครับจะอยู่ที่ประมาณเกือบจะสิบเมตรครับ เก้าจุดสอง เมตรประมาณนั้นแล้วก็บริเวณด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับเมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะเป็นยังไงกับบ้านหลังนี้ครับงบประมาณอยู่ที่ประมาณ แปดแสนนะครับเป็นงานเหมาของทีมงานสุพรรณ construction ครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ